อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะโอ้โห มีนะหน้าทองต้องบอกเลย15วันนี้นะเสน่ห์ดึงดูดใจใครหลายๆคนในเรื่องของความรักโดดเด่นในเรื่องของการงานก็โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจก็โดดเด่นเพราะมีเสน่ห์ดึงดูดใจใครหลายๆคนทำมาค้าขายทำการงานอาชีพที่ต้องสื่อสารเจรจาต้องใช้วาทศิลป์อะไรต่างๆต้องบอกเลยเสน่ห์จับใจ ธันวานี้ 1-15 ธันวานี้เสน่ห์จับใจผู้คนค่ะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะเสน่ห์ของคุณนะการงานการเงินธุรกิจความรักโดดเด่นดึงดูดดีเด่น โด่งดัง มีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเผลอๆดังแบบไม่รู้ตัวนะ 1-15 ธันวาคมนี้ดังแบบไม่รู้ตัวนะชีวิตเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ได้เป็นผู้บริหารต้องบอกเลยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยงติดยศนะการงานรุ่งเรืองมากการงานรุ่งโรจน์มากธุรกิจรุ่งเรืองมากธุรกิจรุ่งโรจน์มากธุรกิจก้าวหน้ามากต้องบอกเลยการงานธุรกิจการเงินนะมาแบบหลั่งไหลไหลมาเทมามาแบบสายฝน โอ้โหโอ้โหอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้ย โด่งดังเด่นดังมีชื่อเสียงโด่งดังมีเป็นที่ยอมรับเป็นที่นับถือมีโชคในเรื่องของอาชีพการงานและเสน่ห์ของคุณทำให้คุณมีโชคมีลาภมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสเป็นไวรัลมีโอกาสเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับถือ มีโอกาสมีโชคลาภจากตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองโด่งดังเด่นดังมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เจริญก้าวหน้าเติบโตแน่นอนอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะโอ้โห ฤกษ์งามยามดีบุญกุศลที่สร้างมาต้องบอกถึงเวลาของคุณแล้ว 1-15 ธันวาคมนี้ชีวิตเจริญเติบโตรุ่งโรจน์พุ่งทะยานสู่จุดที่สูงมากๆเลยนะโอ้โหต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีๆนาทีทองของคุณจริงๆอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยสิ ใครทำงานโซเชียลใครทำงานโซเชียลมีเดียงานออนไลน์บอกเลยปังแน่ๆ 1-15 ธันวาคมนี้มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสเป็นไวรัลมีโอกาสคลิปเป็นไวรัลมีโอกาสเหลือเกินว่าจะติดเทรนด์นะอยู่ในกระแสเป็นกระแสมาแรงมีโอกาสค้าขายออนไลน์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีโอกาสรับทรัพย์แบบรัวๆมีโอกาสการเงินการทองหลั่งไหลไหลมาเทมาหรือใครคิดจะเริ่มต้นต้องบอกเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะนำพานะธุรกิจการงานของคุณโดยเฉพาะในทางโซเชียลหรือทางออนไลน์หรืองานที่จะต้องนำเสนอตัวเองเนี่ยมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าหากทำตั้งแต่ 1-15 ธันวาคมเป็นต้นไป หรือถ้าทำอยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงนี้ปังสุดๆเด้อนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบสุดๆไปเลยอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารเราโอ้โห ได้รับสิ่งที่รอคอยเอ้ย1-15 ธันวาคมนี้เตรียมตัวรับสิ่งที่คุณรอคอยเตรียมตัวรับสิ่งที่คุณคาดหวังเตรียมตัวรับสิ่งที่คุณวาดหวังเตรียมตัวขอพรสิ่งใดไว้ได้ดังหวังแน่นอน อะไรที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ไม่ว่าจะเป็นยอดติดตามยอดคน ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ยอดอะไรต่างๆยอด ในนงในหน้าอะไรที่คุณคาดหวังไว้ต้องบอกเลยมันจะเป็นไปตามแผนมันจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับมันสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้รับไปมีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ การงานธุรกิจนะการเงินก็ต้องบอกว่าหลั่งไหลไหลมาเทมาต้องการยอดขายประมาณไหนต้องการเงินสะสมเท่าไหร่หรอมีโอกาสได้ดังหวังค่ะนะเงินจะไหลกองทองจะไหลมาคุณจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองดึงดูดความสำเร็จดึงดูดให้มีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้คุณการงานเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ธุรกิจนะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เช่นเดียวกันนะการเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือ ให้พ่อให้แม่เหลือทำบุญเหลือทำทานเหลืออุดหนุนผู้อื่นนะมีเงินเหลือๆมีพลังกายพลังใจเหลือๆมีเวลาเหลือๆนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จเหลือเกินในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดนะใครโสดอยู่ใครสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนเสน่ห์จะทำให้เขาอดรนทนไม่ได้ต้องรีบชัดเจนนะคุณนะคุณแอบชอบใครมีโอกาสเขาจะชอบตอบ มีโอกาสคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีตำแหน่งสูงคนใหญ่คนโตจะมาชื่นมาชอบคุณถ้างอนกันอยู่กลับมาดีกันแน่นอนแน่นอนนะแน่นอนเพราะว่าเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดให้เขากลับมา ถ้าเกิดว่ารักกันอยู่แล้วช่วงนี้นะต้องบอกเลยแฟนจะทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงเพราะว่าเสน่ห์ดีเสน่ห์มาออร่าเกิดเหลือเกินทำให้เขาต้องเอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษนะมีโอกาสว่าจะเปย์เงินเปย์ทองช่วยเหลือหรือซื้อของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณด้วยในช่วงเวลานี้